ໂອ້ ເລີດເລີດເລີດ
กูยังไม่เห็นว่ามึงอ่านหนังสือมึงทำงานทำการเลย
ຂໍຖາມ ໄດ້ວ່າແມ່ນຫຍັງອັນ ນີ້
ตื่นค่ะ
ໂອ້ຍ ຢ່າງຽບສິຄະ ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງມຸກດາ Channel ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ ມື້ນີ້ມຸກດາຈະມາເບິ່ງໂຄສະນາທີ່ວ່າທີມງານຈັດຕຽມມາໃຫ້ເບິ່ງ ເຊິ່ງວ່າທາງທີມງານບອກວ່າເອີໂຄສະນານີ້ເປັນໂຄສະນາທີ່ແປກດີວ່າຊັ້ນ ແລ້ວກໍຄັກດີວ່າຊັ້ນ ແລ້ວເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເບິ່ງວ່າມັນເປັນແນວໃດ ເອົາເປັນວ່າເຮົາໄປເບິ່ງພ້ອມໆກັນວ່າມັນຄັກມັນແປກແນວໃດ ປະໄປເບິ່ງພ້ອມໆກັນ ມາ ແມ່ນຫຍັງນັ້ນ
ออร่า-ทัย มันคืออะไรคะ
เซรั่มไม่รู้จักติ
คนจังมึงเนี่ยนะ ต้องใส่เซรุ่มอันที่กันงูพิษอยู่บ้านนอกมึงผุนนา
เซรุ่ม
รู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงภายใน แปด ชั่วโมง แปดชาติเถอะค่ะ กูว่ามึงถือตั๋วเราล่ะ
อ่ะ
มึงลืมคุณบอดไปได้เลย ว่ามึงน่ะเป็นไผ แล้วเพิ่นเป็นไผ ตื่นค่ะ
โอ้ย
คนจังเฮา
โอ้ยน้อยเนื้อต่ำใจแท้สุ
หลังมันต้องสู่ฟ้า หน้ามันต้องมองดิน
หน้าต้องสู้ดิน กูว่าละ อ่าเฮ็ดไปเฮ็ดไป โอ้ย ลูกเอ้ย อ่า อ่า
มึงคิดว่ามึงสิงามได้อยู่ติ มึงไปเอาความมั่นใจมาจากไส
โอ้ยโอ้ย
คนขี้ตั๋ว เสียแฮงเป็นแฟนคลับ
อือหือ
กูบ่ปกมึงเป็นไปแล้วแฟนคลับเนี่ย
ว่าไผ
สิว่าไผอะ ไผมันแนะนำไม่ใช่
เป็นคนอีสานน่ะ
เน่
มันก็ต้องเชื่อคนอีสานนำกัน
เห็นบ่
เอื้อยเป็นคนอุบล เอื้อยบ่เคยตั๋วไผอยู่แล้ว เก็บ เก็บ
โอ้ยโอ้ย
แล้วโตไปใส่ต่ออีกแปดมื้อ
แปดมือ
แปดวันต่อมา
นี่มันบ่แม่นกวางคนเดิม นี่มันควายแล้ว เฮ้ย มึงมีสมองบ่นี่ มึงมีสมองบ่ พี่ตายเพิ่นเป็นนักฮ้อง
โอ้ยสู
เพิ่นบ่แม่นนักวิจัยค่ะ
ตกลงมันเป็นอะไร
ตายเคยใส่บ่
ดีหรือบ่ดีวะ
ใส่อิหยัง
ใส่ได้ไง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 
อืม นาลอกหมดละ มาแล้ว อืม สงัก อย่าเงียบสิคะ
หยิบขึ้นมา มันคืออิหยัง
ออร่า-ทัย
ออร่า-ทัย
แล้วเนี่ย
ออร่าไทย
พี่ต่าย
ชื่อจริง
ออร่าไทย
ออร่า-ทัย
แล้วโตคิดว่าเอื้อยเนี่ย สิเฮ็ดให้โตเอื้อยเองเสียชื่อเสียงบ่ เอื้อยต้องเฮ็ดจั่งใดโตจั่งสิเชื่อ เอื้อยต้องไปถ่ายโฆษณาบ่ แล้วใส่ ซี จี เข้าไปแม่นบ่
ซี จี มันคือหยัง
ซี จี ก็คือบักหน่วยบักแกนบักกลมๆที่มันแล่นไปแล่นมาน่ะ โตเคยเบิ่งโฆษณาบ่เนี่ย เอื้อยบอกให้ก็ได้กวง
อะไรวะ
นั่นมันคือสารสกัดจากเกสรดอกบัวหลวง ดอกบัวบ้านเฮาน่ะแหม โตจำได้บ่ ตอนโตเป็นเด็กน้อยอะ โตลงทุ่ง ไปเก็บมันขึ้นมาให้แม่ไหว้พระทุกวันศีล ดอกบัวกลีบอ่อนๆบางๆ ที่มีสารแอนตี้ออกซิเดนต์ ที่บำรุงให้ผิว
เอาแล้ว เข้าโฆษณาแล้ว
เปล่งปลั่งมีออร่า
แล้วมันหยังวะ ฉันไม่เข้าใจ
ดอกบัวที่โตบ่เคยแนมเห็นค่ามันคือโตตอนนี้ไง จำไว้เด้อกวาง เอื้อยบ่ได้เฮ็ดสิ่งนี้ ขึ้นมาเพื่อให้ผู้ชายมามักโต แต่เอื้อยเฮ็ดสิ่งนี้ มาเพื่อโตโตเองไงกวาง
วู้ ไปผู้ชายอ่ะ ดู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 
อีกวาง
คือเก้าบัว
มึงบ่คิดสิสิคุยกับกูอีหลีติ มึงซื้อกวางบ่นี่
ใครอยากคุยกับมึงใช่ไหม ทีมงานวู้ ໂອ້ ເລີດເລີດເລີດ
จอดรถทำไมคะ
คุณครับ
ไปคุยกับอีนี่ทำไมอะคะ
ผมชอบคุณ
หื
ชอบอีนี่เนี่ยเหรอคะ
ม
อีสัตว์ละรุ่นน้ำหน้ามันสิคะ
แต่คุณมีแฟนอยู่แล้ว
ใช่
เราเลิกกัน
คุณจะทำแบบนี้กับผู้หญิงไม่ได้นะคะ
อะไรวะ กูยังงงอยู่เลยเนี่ย
พี่ ไมค์แตกหมดแล้ว
ไม่ก็แตกนะ แล้วคุณชอบผมไหม
นั่น เออ แต่ก่อนเป็นแฟนอันนี้แม่นบ่
ต้องลุกขึ้นมาแม่กวาง ลุกขึ้นมาสู้
ลุกแล้วจ้า
สู้ให้โลกเห็นเนี่ย
แม่นหยังวะ
ว่าหัวใจของคนอีสาน มันยิ่งใหญ่ส่ำใด
ควายงัวก็มาบัดนี้
คุณ คุณชอบผมไหมอะ ทำไมคุณไม่ชอบผมอะ ทำไม
โอ้อีนายนั้นขาปากขางาวอยู่
เพราะคุณ กินหมกฮวกบ่ได้
นี่ค่ะย่าละคำเขา
ไป กลับบ้านเฮาเถอะ
กลับบ้านเรารักรออยู่
หมวกเขาคืออะไร
ก็มึงไม่อ่านหนังสือไง มึงเลยไม่มีความรู้
อะไรวะ
กูเล่นมาทั้งเรื่อง
ทีมงาน
กูยังไม่เห็นว่ามึงอ่านหนังสือมึงทำงานทำการเลย
ขอถามได้ว่ามันหยังอันนี้ สู่
ในที่สุดทุกอย่างก็จบลงด้วยดี
เฮ้ย
อย่าลืมเด้อค่ะ เซรั่ม เดย์ครีม
อะไร
มาร์กออร่า-ทัย ใส่ต่อเนื่องเป็นเวลา แปด สัปดาห์ สิซอยบำรุงผิวให้แลดูเปล่งปลั่งมีออร่า ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ ที่ต้องเว้าย้ำ นั่นก็เป็นเพราะว่าย้านทุกคนเบิ่งหนังจบแล้วย้านจำสินค้าเฮาบ่ได้ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
สนใจร่วมงานกับตาย โทรเลย ศูนย์ สอง หกหก
What?
เก้า เก้า แปด แปด แปด
ຈັ່ງໃດບໍ່ເຂົ້າໃຈ ອ່ະເນາະ ຈົບໄປແລ້ວ ເອົາ ຈົບໄປແລ້ວໂຄສະນານີ້ບອກເລີຍວ່າ ອັນທີມງານເປັນໂຄສະນາແບບໃດນີ້ ແບບເປັນໂຄສະນາທີ່ແບບໂຄດແບບຊັບຊ້ອນຫັ້ນນະ ຊັບຊ້ອນແລ້ວກໍແບບເຮັດໃຫ້ເຮົາແບບເຮັດໃຫ້ເຮົາແบບຕື່ນຕື່ນຢູ່ຕະຫຼອດເวลา ແบບມີຈຸດແບບพีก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 ไปอีกอะนะ เออ มันเป็นโฆษณาแบบใดก็เฮ็ดให้เฮาอยากเบิ่งไปตลอดหั้นนะ เบิ่งแล้วแบบมีจุดว่า เออ เป็นหยังสินค้านี้ไซส์มันบ่ดี แบบเออ เขาสิมาโฆษณาอีหยังเนาะตอนแรก สุดท้ายมันก็ดีอะนะ มันแหวกแนวอีหลี มันแหวกแหวกจนแบบบ่เคยเบิ่งโฆษณาได้เป็นแบบนี้มาก่อน มันโคตรแหวกเลย แต่ว่าจื่อสินค้าเราได้ได้ถือว่าหนังโฆษณานี้ประสบผลสำเร็จ จบลงแล้วเนาะสำหรับการเฮ็ด Reaction หนังสั้นโฆษณานี้ เอาเป็นว่าถ้าติดตามเนาะต่อไปว่าจะเฮ็ดเกี่ยวกับหยัง กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้แน่กราบหลายๆ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบาย.